ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอศีลบารมีมาโดยลำดับ ก็ปรารถนาที่จะ นำนัยยะ ของคำว่าศีล ซึ่งปรากฏในพระคัมภีร์ต่างๆมาเสนอแด่ท่านผู้ฟัง ในแนวที่ ค่อนข้างวิจิตรพิสดาร เป็นการเพิ่มพูนทั้งศรัทธาประสาทะ และความรู้ความเข้าใจในกรอบของศีล ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น แต่ปริยายเหล่านี้เพิ่งเข้าใจว่ามันจะเหมือนกับแม่น้ำสักกี่ร้อยสายก็ตาม แต่ว่าถึงจุดหนึ่งมันไหลลงทะเล พอไหลลงทะเลแล้วจะมีรสเพียงอย่างเดียวคือรสเค็ม เพราะนัยยะของศีลก็คือปกติ ปกติมันก็มีอยู่สองระดับ ระดับหนึ่งก็คือว่าปกติภาพปกติสุข ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงแปรผันได้เพราะว่าจิตใจยังอ่อนไหวไปกับอารมณ์ต่างๆ ที่ปกติหนึ่งก็คือปกติที่ตัดขาดจาก การล่วงละเมิดเหล่านั้น ซึ่งก็เป็นระดับก็เรียกว่าอริยกันตศีล คือศีลที่พระอริยเจ้าชอบเราพอใจ แต่หลักการปฏิบัติจริงๆมันก็ไต่อันดับขึ้นไป ผลศีลจึงกลายเป็นสิกขาบท คำว่าสิกขาบทก็คือว่าก้าวหรือขั้นของการศึกษา แต่คำว่าศึกษาในความหมายของพระพุทธศาสนานั้นจะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างปริยัติกับปฏิบัติ ก็คือศึกษาพิจารณาแล้วก็ปฏิบัติในขณะที่ปฏิบัติก็มีการพิจารณาตรวจสอบ แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่คำที่ท่านใช้คำว่าศึกษาก็มีแค่สามคำ คือศีลสมาธิปัญญา ระดับสูงๆประณีตขึ้นแต่ก็เรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา แต่ก็คือเรื่องของการศึกษานั่นเอง และผลของการศึกษาโดยสรุปก็คือว่า กิเลสมันจางจางไปคลายไปบรรเทาไป ธรรมะเพิ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น จนเป็นหลักใจเป็นเรือนใจเราก็เรียกว่ามีธรรมะ ทีนี้ระหว่างศีลกับธรรมะเนี่ย ถ้าว่าเรามีศีลอาการของธรรมะจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีธรรมะเนี่ยอาการของศีลก็จะเด่นด้วยอาการของธรรมะก็จะเด่นด้วย แต่ถ้าเรามีปัญญามากอาการของศีลของสมาธิของธรรมะของสมาธิของปัญญาก็จะเด่นชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาเรียกว่าผู้ทรงธรรม คือหมายความว่าธรรมะจะอยู่กับท่านตลอดไป ระดับนี้ไม่จำเป็นจะต้องนับข้อแล้วนะฮะถ้านับข้อก็ได้หลายพัน เพราะว่าอาการทั้งหมดมันอยู่ภายใต้การควบคุม อย่างน้อยนะกิเลสทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมอีกระดับหนึ่งมันคือ ไม่ต้องควบคุม บางครั้งท่านก็เรียงลำดับเอาไว้ว่าชั้นแรกเนี่ยเราก็รักษาศีล ชั้นที่ศีลชั้นที่สองก็ศีลรักษาเรา ก็หมายความว่าการเคลื่อนไหวของเราก็เป็นศีล กายกรรมวจีกรรมที่แสดงออกมาก็เป็นอาการของศีล ซึ่งผู้รู้ใคร่ครวญพินิจพิจารณาแล้วก็จะยกย่องจะยอมรับ การอธิบายในเรื่องเหล่านี้อย่างที่บอกแล้วว่า แนวการสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นปริยายเทศนา ในเรื่องของพระสุตตันตปิฎกกับวินัยปิฎกเนี่ย การบัญญัติพระวินัยที่จริงก็มีนัยยะอย่างนั้น คือข้อลดหลั่นกันขึ้นไปมากมายก่ายกองแต่ว่าเอาก็จริงมันเป็นเรื่องอาการทางกายกับทางวาจา ที่ในช่วงแรกก็คือไม่ให้เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้เดือดร้อนแล้วก็พัฒนาขึ้นไปจนถึงไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น แล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่ทำลายสถานภาพของตนเองให้ตกต่ำเสื่อมถอย พอมาสังกัดองค์กรเป็นคณะบุคคลเช่นว่าเป็นภิกษุสามเณรเนี่ยต้องนึกถึงหมู่คณะ นึกถึงสถาบันสงฆ์ที่ตนสังกัดอยู่ เกิดมาเป็นลูกหลานของสกุลจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงสกุล พอมาถึงจุดนี้แล้วมันดีทายาทชั่วทายาทแล้ว อาการของธรรมะมันโดดเด่นขึ้น การเคลื่อนไหวก็มีอาการของศีลสูงขึ้น บรรยายหนึ่งทรงแสดงไว้ใน ปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถาคือเรื่องค่อนข้างจะละเอียด ก็มีการจำแนกออกไปเป็นสองระดับใหญ่ ระดับแรกก็เรียกว่าศีลมีที่สุด คือหมายความว่าก็มีกุศลและเจตนามีปัญญาพิจารณาเห็นคุณค่าของศีล แล้วก็เห็นโทษของการไม่มีศีล แต่ปัญหาว่ามันมีความเข้มแข็งขนาดไหน คือศีลมันเป็นภูมิจิตได้หรือเปล่า ลักษณะเหล่านี้มันก็เหมือนกับร่างกายเรา ทุกคนที่มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมันก็มีภูมิต้านทานโรคอยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าโรคระบาดมันแรงเนี่ยเอาอยู่ไหมล่ะ ถ้าไม่อยู่มันก็ต้องเกิดโรค ผลศีลมีที่สุดหมายความว่าในบางครั้งเนี่ยลองดูตัวอย่างง่ายๆนะ ว่าสมมติเราสมาทานศีลทั้งห้าข้อไปแล้ว เราไปถึงเจอภัยอันตรายที่มาถึงตัว แล้วเราก็มีมีโอกาสที่จะต่อสู้ป้องกันตัวหรือทำลายสัตว์เหล่านั้นได้ แม้จะไม่พกพาศัสตราวุธอะไรอยู่แต่ก็มี วัตถุสิ่งของพอจะใช้ป้องกันตัวแล้วก็ ทำลายสัตว์เหล่านั้นได้ ปัญหาว่าเราจะเอาศีลหรือว่าจะ ทำลายสัตว์ มันตรงนั้นก็เลือกได้อย่างเดียว ถ้าเราต้องการรักษาศีลเอาไว้แบบจามรีรักษาขนหางก็ต้องยอม แต่บางครั้งก็ เสียดายชีวิตมากกว่าศีลก็อาจจะต้องฆ่าสัตว์แล้วก็ต่อศีลใหม่ มันก็มีทั้งสองอย่าง ท่านเล่าถึงพระธุดงค์ ก็เล่ากันค่อนข้างปรัมปรานะฮะมีเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน ท่านบอกว่าพระธุดงค์ท่านไปธุดงค์ในป่าแล้วก็นอนหลับ มันเจองูเหลือมขนาดใหญ่เนี่ยมาเขมือบท่านเข้าไป คือกลืนมาทางเท้า ที่จริงกลืนทางเท้าถ้าหากว่านอนเท้าไม่ทับกันเนี่ยกลืนยากนะ คือน่าจะกลืนมาทางศีรษะ แต่ก็ปรากฏว่ามันกลืนมาทางเท้า องค์หนึ่งพอตื่นขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเกือบสะเอวแล้ว ท่านก็เอื้อมมือไปหยิบมีดโกนในย่าม ก็ไม่ฆ่าหรอก ท่านแต่เอามาถือไว้ตรงที่ ระหว่างปากของ งูนะฮะ พองูเขมือบปั๊บมีดโกนก็บาดเขมือบปั๊บมามีดโกนก็บาดเขมือบเข้ามามีดโกนก็บาดโดนเขาหลายทีงูก็ต้องกลืนต้องคายเลย มันไม่ถึงตายแต่ว่าบาดเจ็บก็คงจะนานจึงรักษาหาย พระรูปหนึ่งก็โดนอย่างนั้นเหมือนกัน มันก็กลืนเข้ามาเยอะแล้วก็รีบมนสิการกรรมฐานเจริญ กรรมฐานพิจารณาถึงกาย ก็บรรลุมรรคผลไปก่อนที่จิตจะดับ ไม่ใช่คือก่อนจะตายนะ ก็แสดงว่าองค์แรกนั้น เอาชีวิตไปก่อน ศีลก็ว่ากันทีหลัง องค์ที่สองมันก็เอาชีวิตเอาศีลไว้ให้ได้ ก็ตายเป็นตายไป เพราะมันก็เพียงแต่ตายเร็วขึ้นเท่านั้นเอง ก็แสดงว่าท่านรูปหลังก็มีมรณสติหรือมรณานุสติอยู่เสมอ และทางเลือกแบบนี้มันก็มีอยู่ทั้งสองฝ่าย เราดูตัวอย่างกลุ่มบุคคลซึ่งถือว่าเป็นแบบฉบับมาก นั่นก็คือราชวงศ์สักยะ ในปีสุดท้ายที่พระเจ้าจะปรินิพพานเนี่ย ราชวงศ์สักยะถูกกองทัพ จากสาวัตถีโดยการนำของพระเจ้าวิทูธภะ ก็ที่จริงก็เป็นหลานของพระเจ้ามหานามนะฮะ กษัตริย์ แห่งกบิลพัส แต่ว่าท่านก็แค้นใจที่พวกสักยะดูหมิ่นท่าน ว่าท่านแม่ของท่านนั้นเป็น ธิดากษัตริย์แต่ว่าไม่ใช่คือว่าแม่ของท่านเป็นธิดาของพระเจ้ามหานามแต่ว่า ยายมันเป็นทาสี หรือเป็นพวกวรรณะต่ำ ก็เข้ามาแก้แค้นตั้งครั้งที่สามนะครั้งที่สองสองครั้งนะพระเจ้าทรงปรากฏพระองค์เป็นทำนองห้าม แต่ก็ไม่ได้ห้ามโดยตรงหรอกพระเจ้าวิทูธภะก็เคารพมากกับพระพุทธเจ้าก็ไม่กล้า ก็ยกกองทัพกลับสองคราวพอคราวที่สามเนี่ยพระเจ้าก็มองเห็นว่ามันกรรมมันมาถึง ป้องกันอะไรก็ไม่ได้หรอกแล้วมันจะเพิ่มบาปให้แก่ผู้วิทูธภะอีกด้วย ก็เลยก็ไม่เสด็จ แต่มาถึงนี่ท่านเหล่านั้นยินดีที่จะรักษา ศีลมากกว่าชีวิต พวกหนีได้ก็หนีไปพวกเล่นเหลี่ยมนิดหน่อย เช่นเอาใบไม้มาคาบไว้ก็ถามว่าท่านเป็นศากยะหรือเปล่าบอกไม่ใช่ใบไม้ ก็เรียกว่า มีเหลี่ยมอยู่นิดหน่อย แต่บางองค์ท่านก็ยอมตายแต่ก่อนนั้นเนี่ยท่านก็ยิงธนูไปให้เสียบอยู่ตามตัวของทหาร จากสาวัตถีเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าพวกเธอถ้าฉันฆ่านี่ตายหมดทั้งนั้น แต่ฉันไม่มีเจตนาฆ่า พลทหารเหล่านั้นเองก็มีความรู้สึกอยู่สองกระแสกระแสหนึ่งมันฆ่าไม่ไหวหรอก คนมีคุณธรรมสูงแล้วเขาก็มีสถานะเหนือกว่า อีกกลุ่มหนึ่งก็คือขนองนะฮะเบียดเบียนคนที่ไม่ไม่ยอมสู้นี่ เขาก็ทำกันไป ตัวอย่างเหล่านี้เป็นการชี้ว่า สักยะมันพัฒนาสูงมาก จะลองรอมยอมสละชีวิต เพื่อรักษาศีลของตนไว้ให้หมดจดแบบจามรีรักษาขนหางดังกล่าว เพราะศีลพวกนี้บางครั้งเนี่ย อาจจะยอมล่วงละเมิดเพราะว่าลาภบ้างยศบ้าง สรรเสริญบ้างญาติบ้างครูบาอาจารย์บ้างก็แล้วแต่นะ แต่ว่าถ้าคนฉลาดเนี่ย มันสามารถจัดการได้ อย่างเหตุการณ์สมัยหนึ่งเกิดขึ้นสมัยพระเจ้าวัตกามินีอภัยที่ ลังกาทวีป คือพวกทมิฬจากทมิฬนาดูที่ที่ที่ยังยุ่งอยู่ทุกวันเนี่ยนะ ก็ยกกองทัพมาแย่ง เมืองอนุราธปุระ พระเจ้าวัตกามินีอภัยก็ต้องเสด็จหนีคือแพ้กองทัพเนี่ยเสด็จหนีไปอยู่ในป่ากับพระ ติสสะ ก็เรียกว่าบาหุละมัสสุติสสะ ก็ พระก็ดูแลเอาใจใส่ท่านนะ ปกป้องรักษาแต่ว่าถึงคราวจะกู้ชาติเนี่ยมันต้องถึงทางเลือกว่าจะ เอาอะไรก่อนล่ะมันซ้อนกันอยู่หลายๆเรื่อง ในสุดพระกลุ่มหนึ่งซึ่งมีศักยภาพสูงในการรบ ศึกเลย จัดซ้อมทหารขึ้นเป็นกองทัพเลย แล้วก็ยกกองทัพเข้ายึดอนุราธปุระขับไล่พวกทมิฬออกไปจากลังกา สถาปนาพระเจ้าวัตกามณีอภัยกลับเข้าครองแผ่นดิน แล้วตัวแม่ทัพนะฮะตัวแม่ทัพท่านก็กลับบวชใหม่ จากการบ้านเมืองเรียบร้อยแล้วกลับบวชใหม่ก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ไปเลย นั่นก็แสดงว่า เมื่อจะเอาให้ได้ทั้งสองฝ่ายมันก็ต้องมีวิธีการ แยกแยะออกไปให้ชัดเจน แต่ถ้าเจ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจจะต้องเสียอีกฝ่ายหนึ่ง สมมติว่าเรารับศีลข้อที่สองมา ไปพบเงินที่เขาวางทิ้งเอาไว้ ถ้าไม่มากเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก แต่ถ้าทั้งบีบ ทั้งดึงเนี่ยก็ยุ่งเหมือนกัน หมายความว่า เราเองก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่ แล้วก็ครอบครัวเบื้องหลังก็มีปัญหาเรื่องเงินก็เดือดร้อนกัน แล้วพอดีไปเจอเงินสมมติว่า ก็ใส่กระเป๋าไว้หนึ่งล้านบาท ปัญหาว่าจะเอาศีลหรือเอาเงินนะ ตรงนี้ศีลมันจะอยู่ในระดับ มีที่สุดหรือไม่มีที่สุดมันก็อยู่กันตรงนี้ ก็แสดงว่า ตัวเงินจำนวนล้านบาทเนี่ยมันก็ยั่วให้อยาก พอถ้ารู้สึกในขณะสั้นๆแล้วเนี่ย คล้ายๆจะสำเร็จประโยชน์ไปหมดเลย แก้ปัญหาต่างๆตกแต่ว่าปัญหาที่ตามมาใหญ่นะ ทีนี้คนเราถ้าหน้ามืดขึ้นมามันไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นมันคิดไกลๆปัญหาว่าจิตใจท่านเป็นยังไง เพราะการรักษาศีลตรงนี้บางทีมันก็แกว่ง แกว่งไปแกว่งมาและก็การแกว่งนี่มันเป็นเรื่องปกติ สำหรับสามัญชน ก็นึกถึงพระอรหันต์รูปหนึ่งที่ท่าน เที่ยวบวชเที่ยวศึกอยู่ตั้งเจ็ดครั้งเจ็ดคราวนะ ก็เพราะอะไรเพราะว่ามันไปเห็นแก่ปัญญา แต่ว่าตอนบวชท่านรักษาศีลดีเป็นพระที่มีศีลาจาระน่าเคารพนับถือ แต่พอถึงจุดหนึ่งมันก็คิดถึงปัญญา โอยะอะไร แล้วก็ศึกษาลาเพศออกไปเรียบร้อยนะถูกต้องนะฮะ แต่ถึงจุดหนึ่งก็เกิดเบื่อหน่ายก็ขอบวชก็เที่ยวไปเที่ยวมาเงี้ย ชื่อท่านเดิมนี่ชื่อยังไงเนี่ยไม่รู้แต่ว่าเราดูชื่อเนี่ยก็แสดงว่าเป็นชื่อใหม่ ก็เรียกว่าเนมิตกนามคือเพื่อนเรียกตามพฤติกรรมของท่านเรียกว่าจิตตหัตถกะ หมายความว่าประพฤติกระทำไปตามอำนาจของจิตคือจิตคิดยังไงก็ไหลไปเรื่อยๆ แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยท่านก็ ภรรยาท่านมีครรภ์แก่แล้วก็นอนหลับอยู่ตอนเที่ยงวันท่านกลับมาจากทำงาน เข้าไปในห้องประตูเปิดเอาไว้ก็ดูภรรยานอนคนท้องแก่นอนนะครับป่วยนอนแล้วก็คราง กรนน้ำลายไหล ต้องยืนพิจารณาพิจารณาไปพิจารณามามัน ด้วยอสุภะของกรรมฐานที่สะสมอยู่ในจิตสันดานของท่านเนี่ยมันก็ออกมาช่วย แล้วพิจารณาจนถึงจุดหนึ่งก็เห็นเป็นความ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสังขารทั้งหลาย เจริญวิปัสสนาอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบันตรงนั้น แล้วก็เดิน ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวที่จะไปบวช แล้วก็จบลงด้วยการได้บวชได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ใช่ไหมนั่นก็คือแกว่ง แกว่งมาเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่ควรจะซ้ำเติมกันเพราะว่าทุกคนมันแกว่งได้ทั้งนั้นเนี่ย มันเป็นการต่อสู้ก้ำกึ่งระหว่างธรรมะกับกิเลส ก็ใครแรงมาคนนั้นก็ดึงไว้ได้แต่ใครที่แรงอ่อนไหวก็พ่ายแพ้ไปในช่วงขณะนั้นแต่ว่าไม่มีการการแพ้การชนะที่ถาวรตราบใดที่ยังเป็นศีลที่มีที่สุด คือแสดงว่าเป็น หวั่นไหว ศีลยังมีความหวั่นไหวอยู่ อีกแบบหนึ่งนั้นเป็นศีลที่ไม่มีที่สุด หมายความว่าบุคคลในโลกนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่จะให้ท่านล่วงสิกขาบทที่สมาทานไว้เนี่ย ไม่ว่าประเหตุอะไรก็ตามท่านจะไม่ทำแม้เขาจะมาฆ่ามาขู่มาบังคับกระทำอะไรท่านก็ตาม ท่านจะไม่ยอมล่วงละเมิดสิกขาบท ที่พระโลกนาถทรงบัญญัติไว้ นั่นก็แสดงว่าพวกนี้สมาทานระดับก็เรียกว่าสมุจเฉทวิรัติ ซึ่งสมุจเฉทวิรัติแนวหนึ่งเนี่ยที่จริงก็เป็นสามัญชนนี่แหละ แต่ว่าเด็ดเดี่ยวมีความเชื่อมั่นแล้วก็เห็นคุณค่าของศีลชัดเจนท่านสัมผัสด้วยตัวของท่านใครไม่เห็นท่านก็เห็นของท่าน เช่นสมมติว่าท่านผู้หนึ่งอธิษฐานเด็ดขาดว่าตลอดชาตินี้จะไม่ดื่มเหล้าเด็ดขาด แล้วก็มีคนมาบังคับให้ท่านดื่ม ท่านก็ไม่ดื่มก็ขู่จะฆ่าก็ฆ่า ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันฆ่าก็ตายเร็วขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ฆ่าก็ตายอยู่แล้ว อันนี้คือศีลแบบสมุจเฉทวิรัติ แต่ถ้าหนักแน่นจริงๆคือเชื่อมั่นได้จริงๆเนี่ยต้องขึ้นถึงระดับพระโสดานะ เพราะปุถุชนนี่ไม่แน่หรอกบอกก็จริงๆบางทีมันก็แกว่ง คือเราลองดูคล้ายๆกันเนี่ยเรื่องตอนหนุมานไป ทำลายตบะของทศกัณฐ์ ตอนปลายๆก็เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยแหละ เราจะเห็นว่าทศกัณฐ์ที่จริงก็เข้มแข็งนะจิตใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมากไม่ว่าหนุมานจะยุให้โกรธยุให้ยุให้อยากอะไรต่ออะไรก็ยุให้โกรธสบประมาทดูถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีวงพรหมเมธอะไรต่ออะไรทำไปเถอะไม่ได้ว่าอะไรเลย ก็ถือว่าผ่านด่านมาเยอะ แต่พอถึงจุดหนึ่งหนุมานจับเอานางมณโฑมาปุยี่ปุยำข้างหน้า เสียเชิงชายนะตบะแตก เห็นไหมเพราะงั้นของทศกัณฐ์ก็อยู่ในประเภทที่มีที่สุดแต่ว่า ยานางพรามณีคนหนึ่งแต่ท่านเป็นพระโสดาบันนะคือธนัญชานีพรามณี ท่านอะไรก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอยู่เรื่อยเลย สามีนั้นนับถือพราหมณ์ท่านนับถือพุทธอยู่ครอบครัวเดียวกัน วันหนึ่งสามีเลี้ยงพราหมณ์ก็สั่งภรรยาว่ายังไงยังไงวันนี้ขอสักวันนะอย่าระลึกอย่า ประกาศพระนามของ พระสมณโคดมซึ่งเป็นศาสดาของเธอพวกพราหมณ์ก็จะน้อยใจ นางไม่รับประกัน แต่จะพยายาม พอถึงจุดหนึ่งมันเกิดเดินแล้วก็ไปสะดุดมุมเสือมันก็พลาดไปหน่อย ขึ้นนโมตัสสะเลยพวกพราหมณ์โกรธก็ ลุกขึ้นด่าแล้วก็หนีกลับไปเลย สามีก็โกรธมากเลยก็ชักดาบขึ้นมาจะฟัน ไอ้ข้าตานั้นก็บอกเอาฆ่าสิฆ่าสิ เธอก็ฆ่าได้เฉพาะร่างกายของฉันเท่านั้นเองแต่เธอฆ่าจิตใจฉันที่มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่ได้หรอก พราหมณ์คนนี้เลยไม่รู้จะทำยังไง ที่ในที่สุดที่มาด่าพระพุทธเจ้านะ เป็นการด่ากระทบไม่ใช่ด่าตรงๆน้องชายคนที่สองมาด่าตรงๆถามพระพุทธเจ้าว่าพระสมณโคดม ท่านกล่าวว่าฆ่าอะไรแล้วจะไม่เศร้าโศกฆ่าอะไรแล้วจะนอนเป็นสุข บุคคลพระสมณโคดมสรรเสริญการฆ่าอะไร พระเจ้าก็ทรงแสดงว่าฆ่าความโกรธเสียได้ก็จะไม่เศร้าโศกฆ่าความโกรธเสียได้ก็จะนอนเป็นสุขพระเจ้าทั้งหลายสรรเสริญการฆ่าความโกรธซึ่งมีรากเป็นพิษนะแต่มียอดหวาน ก็ พราหมณ์ก็ชัดเจนนะฮะเข้าใจ แล้วก็ศรัทธาเลื่อมใสในสุดก็ออกบวชเป็นภิกษุต่อมาก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นเราจะเห็นความแตกต่างคือตัวอย่างบุคคลนี่มันมีแบบให้เราดูอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรากระโดดข้ามขั้นไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยคงจะยากแต่ว่าพยายามไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไต่ขึ้นไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ระดับที่เรียกว่าศีลไม่มีที่สุดคือใกล้ศีลไม่มีที่สุดขึ้นไป ก็ใกล้ก็ไปตามลำดับ มีความหนักแน่นมั่นคงขึ้นสมมติว่ามีปัญหาก็ล่อโดยเงินล่อโดยผลประโยชน์ขู่จะฆ่าอะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ย แต่บังคับให้เราต้องทำช่วยละเมิดศีลเนี่ย มันถึงคราวจะต้องตัดสินใจแล้วอายุป่านนี้แล้วอยากจะฆ่าก็ฆ่าเถอะ แต่ใจเราทำชั่วบาปมันติดตัวนะ แต่ศีลนี่ติดตัวเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะนำไปสู่สุคติแต่บาปติดตัวและนำไปสู่นรก แต่การตายมันตายอยู่แล้ว ตายเร็วขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แต่ว่าตายยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วก็ภาคภูมิใจในความเป็นพุทธเจ้าก็หมายเออเป็นเป็นชาวพุทธก็หมายความว่าไม่ยอมละเมิดศีลที่พระโลกเจ้า พระโลกนาถทรงบัญญัติเอาไว้แม้จะต้องเสียชีวิต นี่ก็คือลักษณะของศีลบารมีที่ขึ้นสู่กระแสสูงนะฮะระดับที่สอง ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี